ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้มาแกะการ์ด เนื่องจากว่าเราได้คลิปที่แล้วเราเอ่อแกะอัลบั้มไปใช่ไหมคะ รอบนี้เราก็เลยเอาเอ่อการ์ดที่แกะได้ไปแลกน้องแฮชานมา แล้วก็ข่าวดีทุกคนก็คือเราอะเคยบอกว่าแฟดทำเอ่อการ์ดเราหายใช่ปะ วันนี้นางเอาของมาส่ง ก็คือการ์ดน้องแฮชานที่เพื่อนเราส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิด น้องมาหาเราแล้ว น้องกลับมาหาเราแล้ว น้องไม่หนีเราไปแล้ว น้องแอบหนีไปเที่ยวมา น่ารักมากเลยน้องแฮชาน อุ้ยมือสั่นอะ คือการ์ดมันก็ไม่ได้ว่าหายากอะไรขนาดนั้น แต่สำหรับเราคือแบบ เพื่อนส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิดอะนึกออกไหมมันก็แบบว่า <laughs> มันไม่เหมือนการ์ดที่เราซื้อเองอะ นี่น่ารักมากเลย อุ๊ย โชคดีมากนะคะที่ไม่มีอะไรเสียหายนะ ถ้าไม่งั้นเราควรจะโกรธน้องแฟดมากแน่ๆ เฮ้ยอันนี้เป็น อ๋อ เราทุกคนอาจจะงงนะว่าทำไมแบบ มาแต่การ์ดไม่มีกล่องกล่องหายไปไหน เนื่องจากว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากนะคะ เราก็เลยแกะกล่องนอกบ้านนะ แล้วก็เอาแต่การ์ดเข้ามาเปิด อันนี้เป็น คือเขาห่อมาแบบว่า เอ็นดูอ่ะ เขาทักมาบอกเราว่าแบบเอออันนี้แบบเป็นการแลกการ์ดครั้งแรกของเขานะแบบ แต่เขาจะพยายามห่อให้ดีที่สุด เออจริงๆสำหรับเราอะแค่ดามการ์ดมาเราโอเคแล้วนะ แค่ดามการ์ดมาก็คือแบบโอเคแล้วอะไม่ต้องแบบถึงขนาด bubble หรืออะไรก็ได้ เอาแล้วแกะไหนอ๋อ อันนี้เป็นการ์ดอ๋อ น่าจะเป็นแฮชานบอริง เราเอาน้องจีซองบอริงไปแลกมานะคะ อุ้ยไม่รู้จะแกะทางไหน เบาๆเดี๋ยวโดนหน้าน้อง น้องแฮชานน่ารักมากเลย นี่ ชาดำน้องแฮชานอืมมีรอยทับการ์ดนิดหน่อยค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะทุกคน รอยทับการ์ดเนี่ย น่ารักมาก วันนี้มีอัลบั้มกับการ์ดมาส่งนะคะ อันนี้เป็นอัลบั้มรอบเอ่อรอบทรายของ Y Global ที่เรารออยู่ แต่ว่า เราอะสั่งไปแค่เอ่อ บั้มเดียวนะ แต่ว่าร้านอะส่งมาให้เราเกิน ก็เลย ทักร้านไปแล้วแล้วร้านบอกว่าเดี๋ยว ให้เราส่งกลับไปให้เขาหนึ่งอัลบั้มนะคะ เราสั่งไปอัลบั้มเดียวเพราะว่าเราอยากได้การ์ดน้องแฮชานแค่ใบเดียวนะ แต่ว่าร้านตอนมาถึงก็แบบงงๆว่าเอ๊ะทำไม ทำไมเอ่อพัสดุกล่องมันหนักๆอะไรเงี้ย เปิดมาก็อ่า ร้านส่งมาเกิน เฮ้ย ตอนนี้ก็เหลือ ตอนนี้เหลืออัลบั้มของเอ่อ ของอะไรของมูโม่กับฟิตแฟนหนึ่งสองสาม เราจะไม่ได้แกะอัลบั้มนะคะ เพราะว่า เราได้การ์ดน้องแฮชานครบแล้วนะ เราก็เลยจะไม่แกะอัลบั้มนะ แต่ว่า นี่การ์ดน่ารักมากเลยอะเฮ้ยดูนี่น้องจีซอง แต่เรา เราไม่ได้สั่งน้องจีซองไปนะคะ เราสั่งน้องแฮชานไปนะ เพราะฉะนั้นน้องจีซองกับอัลบั้ม หนึ่งบั้มก็คือจะกลับไปหาคนเจ้าของร้านนะ จะมีแค่น้องแฮชานที่อยู่กับเรา น่ารัก เราไป เอฟ การ์ด เอ่อ คาเฟ่มาเพิ่มนะคะเฮ้ยน่ารักมากเลย ของแถมแบบน่ารักอะ เห็นรูปนี้แล้วเอ็นดูอะ น้องนก คือเราอะเอาเอ่อน้องอินจุนไปแลกมา หนึ่งอันหนึ่งใบแล้วก็อีกใบหนึ่งเรา เอฟ มาเองนะคะแต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นใบที่ เอฟ มาหรือว่าเป็นใบที่ เอ่อ ไม่รู้เป็นใบที่ เอฟ มาหรือเป็นใบที่ไปแลกมานะ ขอดูของแถมกันน่ารัก ยังไงอ่ะ เอ็นดู เก็บไว้ ตอนแรกก็เฉยๆกับการ์ดคาเฟ่นะ แต่พอแบบมามองใกล้ๆแล้วแบบน้องน่ารักมากเลยอะการ์ดใบเนี้ย ชอบอะใบนี้คือน่ารักมาก จริง อืม โอ้ โอ้หลายทางจัง ซองใหญ่มาก อืมขาด มันไม่ขาดไม่ได้อะ นี่เป็นของแถมสติกเกอร์ อ่านี่เป็นน้องแฮชานชิลลิ่งนะคะ ซึ่ง บอกเลยว่าราคาดีมาก ดีแบบดีมาก ไม่คิดว่าจะเจอราคานี้ด้วย แล้วก็ไม่คิดว่าจะทันด้วย แต่ก็ทันนะ อาจจะได้ยินเสียงก๊อกๆแก๊กๆอาจจะข้างนอกห้องนะพอดีว่า แมวอยู่ข้างนอก น้องเฮชาน ตอนนี้เราก็มีน้องเฮชานครบแล้วนะคะ สี่ใบในเซตพอสอดนะ แล้วก็มีของแถมจาก เออกระแถมจาก เออไวโกบอลด้วยเฮ้ย ไม่เคยคิดจะซื้อการ์ดเลยนะ จริง พยายามจะเก็บเงินแบบว่า เอออย่าซื้อเลย สุดท้ายก็ทนไม่ได้ อันนี้เป็น เอ่อ เดี๋ยวเรานึกก่อน น่าจะเป็นคาเฟ่อีกใบ <laughs> คนเราจะต้องมีการซ้ำอีกกี่สิบใบ โอ้ย ร้านนี้หอมน่ารักจัง เอ้ย ขาด แกไงดี ต้องกรีดแล้วล่ะ เพราะมันขาด โดยองน่ารักจัง <laughs> เอ๊เป็นคาเฟ่น้องเฮชันอีกใบนะคะ ก็คือ ไม่ นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเป็นใบที่เอฟมา หรือว่าเป็นใบที่ไปแลกมา ด้วยเราแค้นตอนที่น้องแฟตทำการ์ดคาเฟ่เราหายนะ ก็เลยแบบเอฟแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยอะ น่ารักน้องเฮชัน อืมอืมอ่ะนี่ น่ารักมาก เริ่มที่น้องคุโรมิก่อนเลย แกะไม่ออก เอาแกะไม่ออกอ้ายขาดเรียบร้อย เราจะมาใส่กับ การ์ดที่เราชอบที่สุดนะคะก็คือ นี่ โอ้มันติดมากเลย ไปได้ไหมอะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวนะ เอ่อ What happened? เดี๋ยวลายอื่นจะต้องรอการ์ด จะต้องรอการ์ดเอ่อที่สั่งไว้มาก่อนนะคะ น้องยังไม่มาเลยอะคือเรารอการ์ดโมโม่โมโม่ของ Hello Future ที่น้องแฮชานชูสองนิ้ว น่ารักมากชอบมาก ตอนแรกจะไม่ซื้อละก็สุดท้ายไปเจอร้านที่แบบราคาโอเคก็เลย F มานะคะโอเคเดี๋ยวรอการ์ด มาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดกัน โอเคสวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้จะมาแกะ อืม Hello Future Kino Version นะคะก็ รอนานมากเพราะว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอะ K-Town เหมือน เอส เอ็ม มันผลิต เอ่ออัลบั้มมาไม่พอค่ะ K-Town ก็เลยแบบส่งของช้ามากจริงโอ้ค่ะจริงๆไม่ใช่เฉพาะ K-Town นะแบบพวกเว็บใหญ่ๆเว็บอื่นอะไรเงี้ยก็ไม่มีของส่งให้ลูกค้าเหมือนกันต้องรอนานมากรอเกือบเดือน โอเค ได้แล้ว จริงๆเรายังไม่ได้แกะอัลบั้มใช่ไหมแต่ว่าเราอะไป F การ์ดมาแล้วเออก็คือไม่อยากรอแล้วรอไม่ไหวแล้วอยากได้การ์ดน้องแฮชานเวอร์ Future มากที่เป็น เอ่อเสื้อสีฟ้าน่ารักมากเลย ก็เลยแบบว่า F มาเลย โดยที่อัลบั้มก็ยังไม่ได้แกะไม่เป็นไร โอเค น้องแฮชานน้องแฮชานน้องแฮชาน ขอให้มาหากันหน่อยนะ ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นอะ Oh my god อุ๊ยน้องอิมจุน น้องอิมจุนนะครับน่ารักมาก นี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาแรกนะทุกคนเอ้ยแต่ว่าเราก็ F มาแล้วเนาะ โอเค ก็วันนี้เราแกะแค่เอ่อเวอร์เดียวนะคะเพราะว่า อีกเวอร์หนึ่งเราสั่งแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่สั่งคือไป F ต่อมาแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรแบบแบบแกะแล้วอะที่มีคีโนด้วยอะโอเคก็ไปทุกคนบ๊ายบาย อันนี้เป็นการ์ดน้องแฮชานเอ่อคิโนะนะคะเอ่อ Hello Future คิโนะทั้งสองใบเลย ก็คือไปเจอร้านที่เขาขายแบบเป็นคู่พอดีก็เลยเออ F มาอย่างรวดเร็ว ตอนแรกเราคิดว่าแบบ เออเรา ตอนแรกคิดว่าจะ F เป็น เออเขาเรียกอะไรอะที่ขายแบบการ์ดพร้อมคิโนะนะคะ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็แบบว่า เออไม่ไม่ไม่เก็บ Hello ละกัน เพราะเราชอบ Future มากกว่า แล้วก็เศรษฐกิจช่วงนี้ก็อันไหนงดได้ก็งดก่อนเนาะ แต่ว่าการน้องแฮชานงดไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่งด ยังไง ไม่อยากกรีดลงไปลึกอะกลัวโดนการ์ด น้องน่ารักมากๆ เราอะชอบ เอ่อของ Future มาก ขอดู โอ้กริบมาก ได้มาในราคาที่แบบ โอเคเลย ก็เลย ตอนแรกกำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าแบบจะ F ดีไหม หรือจะแกะเอง แต่ถ้าแกะเองก็ ก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ย ก็เลยอืมแต่เราก็แกะไปแล้วใช่ไหมของ Future ก็ไม่ได้น้องแฮชานจริงๆด้วย <laughs> ก็เลยเออไม่แกะ Hello แต่ก็ไป F เป็นการ์ดมาแทนนะ อะไรเงี้ย เพราะทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าถ้าซื้อการ์ดใบเดียวกับซื้ออัลบั้มมาแกะคืออัลบั้มมันก็แพงกว่าแหละ แต่ว่ามันก็ได้ช่วยเพิ่มยอดให้น้อง แต่ว่า ยอรบุญเศรษฐกิจมันไม่ดีน่ะ <laughs> เราช่วยได้เท่าที่เราไหวนะ แต่เราอยากได้การ์ดน้อง โอเค ก็ตามนั้น อันนี้ก็คือตามที่เคยบอกไปนะคะว่า เราไม่ได้เก็บการ์ดทุกใบนะ เก็บเฉพาะแบบใบที่อยากได้หรือว่าแบบ ใบที่ไม่ได้แพงเวอร์วังขนาดนั้นอะไรเงี้ย บางใบก็แพงเวอร์จนแบบไม่ไหว ไม่เก็บก็ได้ ไม่เอา แนะนำสมุดใส่การ์ดอันนี้เลยอะเราสั่งใน Shopee อะเอ่อเก้าสิบสองบาท ถูกมาก แล้วก็ช่องใหญ่ด้วย เราคิดว่าน่าจะใส่ช่องของแบบของ Dragon Shield ได้ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ซื้อมาลองนะ อันนี้ก็ใช้เป็นของสยามบอร์ดเกมไปก่อน เออ น้องหล่นพื้น ไม่ได้นะ อันนี้ก็คือแบบยังรออยู่ ก็คือสั่งไปหมดแล้วแต่ว่า รอมารอน้องมานะคะ จริงๆใบที่อยากได้ที่สุดอะคือโอวอตกับเอ่อ Big Fan ของ Hello Future เราคิดว่าน่าจะเป็นเซตที่น้องแฮชานผมสีชมพู เฮ้ย รอเลย รอคุณเขา โอ๊ย ต้องไม่ไหวแน่เลยอะถ้าเห็นการ์ดแบบผมสีชมพูอะ